เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกัน
โอ้มเฮ้ยอะไรอ่ะ
ซามาเซนต้า
ตัวไหนวะ โอเคทุกคนอัดคลิปแล้วสวัสดีครับ
เลย
ว้าวแต่คลิป
อุ้ยอัดคลิปโอ้โหไม่เคยทำมาก่อนเลยไอ้เตี้ยมัน
แต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยคลิปหลัก
เอ้ยไอ้เหี้ยก็เอากูเอื้อ แล้วของตกอีกไอ้เด็กเวนเอาแล้วกูมาไอ้กูมาโผล่ไหนโอ้
หลัก ไปหลัก
มึงยัดคลิปแล้วว่าจ่ายสูตรโกงต่อหน้านี้เลย
เออเนี่ยไม่เป็นไรหรอกกูตัดได้ไม่เป็นไรคนไม่เห็นกันหรอกว่ากูพีมา และนี่ก็คือเกม
กับรถไปรับเธอ
Minecraft Pixelmon โง่ๆที่พวกเราจะมานั่งเล่นกันนะครับทุกคน
ทำไมต้องเอ็กเสียงอะครับ
ก็
โง่เหมือนคนเล่นนะครับ
เสียงหรอก ก็แบบไม่
โง่เหมือนคนเล่นนะครับ
ไอ้เอาไงวะ
กูกับมือช่วงนี้
เอ้ย เออแล้วส่งไฟล์เข้าคอมยังไงวะ
ฮะ
<laughs> ส่งไฟล์คลิปเข้าคอมไงวะ
มึงก็เสียบโทรศัพท์กับคอมที่นี่ก็ย้ายครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่ามันเก่งอยู่วะ
ก็ตัว
<laughs>
กับกูไปเหี้ย
เฮ้ยเจ็บบอลแห
เฮ้ย ไหน
ละละ
ไหนไหนไหนนั่นใครไหนกันนั่นไงอุ้ยโอ้โหเจอโปเกมอน
แม่นี่ บ่ระดับเนาะ
เวล16
แต่ดับแรก
อย่าไปเลยเอเบอร์พ่นไฟนี่ไงติดไฟไปแล้วจังหวะนี้
แม่นี่อยู่ได้วะ
พ่น
ตีปี
ติด damage ไฟ
ลูน่าเอาเหยียดเลย
เข้าใคร TP
มาดีดีเลย
ใคร TP มาหากู ปึ๊บจึ๊บปุ๊บ
เอาดีเลย
พ่นไฟไปหนึ่งทีลาม้าตายอย่างกันอนาถโดนไง คลิปกูมันจะมีเสียงแบบปบปบปบตลอดเลยเว้ย
ครับ
พัดลมมึงอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยตัวเล็กๆพอนี่เว้ย ไอ้เอาว่างเอาไปทำเมกาปูดินได้
ตัวไหน
ปมเอามา
ทีพีอาร์ตัวเอง
เอามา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 
เอาเหี้ยมันวาบรุ่นมันวาบรุ่นเลย
อ้าว ไอ้วันนั้นกูไปเหยียบไอ้ต้นที่แบบกำลังจะโตอ่ะแล้วก็มันหลุดมาแล้ว
เฮ้ยเจอโปเกบอล้
โอ ย ไอ้เต้มงตำรวจกันมาเดินดิ
อ๋อหมายถึงโปเกมอนหมาเหรอ
มึงอะไร
มึงอะไร
ไอ้เหี้ยกูเจอเอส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 โปเกบอล
ไอ้ดูนู่
เฮดูหนูประจนไปมาแล้ว
เอสอยู่นุ่มมาแล้ว
พี่เดโปไหนอ่ะไหนอาตังจะไปซื้อเห็ดหิวนม
คือเลยเอสอิวนม
เฮ้ยในชื่อเอสหิวนมมาเร็วอีเปิมบลัง ก็หนูตะเภาเวล20กูเชื่อว่ากูต้องชนะได้เชื่อ
เปเปเป
มาบิดนี่พ่นไฟไปโอ้โหหนูก็ไม่เท่าไหร่ speed มากกว่าวะ พ่นไฟ ไป
เออหินอยู่ในมันวะ
เอาหินอยู่ในกล่องกูเอาไปลงแล้วอยู่ในกล่องกูให้ไปแล้ว
อยู่ไหนแล้วมึง
กูไปวางแล้ว
มันอ่ะ
ว่ามึงอีตามเรือให้กูเลยเหรอ
เออ
อีตามเรือกันมาให้กูเลยเหรอ
อืม
บอกแล้วโปเกมอนหมามันเยอะกูเข้าใจแหละ
เอาวัวยักษ์ มึงงั้นเลยทีเขาเรียกว่า
โอเทพ
เฮ้ย
มาก็เหยียบตาม
กูเจอบ้านกลางเซเลบี้
ไหนดูสิ เฮ้ย มันเป็นสารเล็กๆอ่ะใช่ป่ะเต้
เซเลบี้สีเขียว
มัน
โอเคใช่แล้วใช่แล้วโบนัสใช่แล้วขับอะ
แต่ถ้าทะเลใต้นี่กูไม่พาพวกนานเลยนะ
อ๋อโปเกมอนประเภทยาเอ๊ะใช่ป่าวะ
มัน
จุ๊บไถ่
มาตัวมันประเภทปูไม่อยากกลัวมันประเภทอยาก
โปเกมอนสมุนไพรอยู่อะ
เอาไม่มีใครสนใจมุกไอเต้เลยเหรอ
ฮะ
<laughs> ไม่มีใครสนใจมุกไอปู่ย่าไปเลยเหรอ
อะไรวะ
<laughs> โอ้ยเชี่ย
Tiger อยู่ไหน
โอ้โห ผลไม้เป็นพิษ
Tiger แป๊บนึง
ว่าไงครับ อะไรวะ
จดจำไว้นะใจเจ้ากาม
ไอ้สัส
อะไรวะ
เอาหน่าอย่ารู้
ทำท่า
ไอ้ดูได้วะ
เออเอาหน่าอย่ารู้เลยไม่ควรรู้
ตาได้กูลาเมียนะพวกนี้
มัน คือสงครามแร็กนาร็อกมึงไม่มีทางรู้เลยหรอกเว้ย
ไอ้นัทอยากลุยอ่ะไอ้เกอร์เอาไปไอ้นัทดิ
ได้เอานัดได้เดี๋ยวกูว้าไปกูกำลังจะไปกลับไปฮิวโปเกมอนพอดี
อะไรวะ
อันนี้นี่ เอาไป
จดหมายไปได้เจอแล้วเนี่ย
ลองดูลองดูลองดู
เออด้วย
เอื้ออุ๊ยทำลายร่างกายเฮียต้องเอาคืน เฮ้ยนี่มัน
มาแล้ว มาแล้วโอ้ยเหี้ย ไอเด็กเกอร์
แต่กูจอก
เอาไปนัดเอาของไป
เจ็ดแม่กูเหลือน้อยๆอยู่
ตลกอ่ะ
กูไม่รู้ไงไปตีเล่นๆ กูไม่คิดว่าตัวมึงจะระเบิดตู้
ได้ ได้เลยก็ได้ เดี๋ยวกูทำดาบตามดิ
เอ้ย
เย้จบ
มึงรู้ป่ะเวรย่อมระงับด้วยกันไม่จองเวรอ่ะมึงรู้ไหม
ทีนี้กูไม่ต้อง
มีแต่สองอย่างเดียวที่แล้วครับกูได้แล้วนี่
ใจเย็นไว้ก่อนพูดผิด
เอามาน้ำลงไฟนี่มันหรือมั้งวะ เออเอามาไฟลงน้ำเอามาน้ำลงไฟวะ
แม่
ไอ้ก็มึง
มา
ไอ้นู้นนักกว่ากูละ
เป็นปี
<laughs> เต้มันมีเหล็กมันไม่ได้แล้วกูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเด้งมั้งแม่เออทำฟาร์มไว้ว่าเพื่อทำเตียนชาติ
ฟังของแบบฟังของแบบฟังของแบบ ไปละ
เพื่อได้เตียน
กูไม่เคยตี
แต่เลยกูเจอตำนานวะ
กูไม่เคยตีใครเลยกูไม่เคยทำตีใครตายเดี๋ยวจริงๆนะ
นี่เสาอะไรเดี๋ยวเว้นไหนแชท ไอ้บัวนั่น ไปแล้ว
ไม่นับดิ
นับนับเลย
นับเปแล้ว
ขนมปังกูหายไปไหน
อยู่ในใจได้ไหม
อยู่ใน ตรงเมืองว่า
เอ้ยเดี๋ยวไอหมาตัวนี้ดีป่ะหมาตัวเนี้ย ปนัด
ไอ้ได้
หมาตัวนี้ดีเปล่า
อะไร
<coughs> หมาเนี่ย
เป็นอะไรล่ะ
เฮ้อเดเรียเฮ้อ นี่
ไหนวะ
หันมานี่ขวา
ไม่รู้อ่ะ
<coughs> ถ้าไม่รู้แล้วก็ไปตายซะ
ลองเล่นเล่นนะเพื่ออาวุธ
เฮ้ยกูเจอผึ้งมา
เอ้าทีเดียวตาย
ไอ้บอสปะเนี่ยทำไมผึ้งมันตัวใหญ่จังวะ ไอ้เตะ
มัน
เออกูเจอตัวใหญ่มากเลยแบบมาดูดิ
นะ
กินเป็นที่แปลกๆมาแหละ
ไม่เชิงสีแปลกอะแต่ตัวแม่งใหญ่มากเนี่ยเตะ
บอสบอส
ไปเล่นแล้ว
คิดดูบอสพอดีบอสไอ้บอส
บอส เมกา
เฮ้ยตีมันดิ
ไปไหนที่
ตีมันเลยตีมันเลยตีมันเลยลุมตีมัน
ไหนที่
หาผู้ชนะแล้วแต่อยู่ไหนวะ
โอ้ย
โทษโทษกลัวลัง
ในอยู่ใน
เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนนี่ไปดูแล้ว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 
โอเมก้าตะเปีย
เห็นไหมขึ้นยาก
นี่เวลอะไรวะ
เว้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ซามาเซนต้า
ตัวไหนวะ
อุ้ยทีเดียวแต่
ตัวอะไรวะ
ดูได้ว่าซามาเซนต้า
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
กูจะ
ไอ้เต้ไอ้เต้
ว่ามานะว่ามาเลยนะ
ว่าไปดีๆเลยนี่แหละ
นี่ไงสวัสดีเต้
มีบอสอะ
อุ้ยเชี่ยโคตรเท่เลย้ไอตัวดาบเอ้ย
โอ ไอตัวรู้ไหมอ่ะ
เฮ้ยอ๋อโล่เออโล่ใช่โล่โล่ อุ้ยโปเกบอลตำนั้นเอาหายไปไหนล่ะ
โอ้ตายโอ้
ไหนลองมั่ง
อ๋อ
อุ้ยดูได้ไหมวะ
นี่มันเวลเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห70
เอ้ยไม่บอสเนี่ยเลยวะ
เดี๋ยวกูเฝ้าไว้ให้เพราะว่ากูตีมันไม่ตายอยู่แล้วเฮ้ยกูมีอยู่
สี่ที่
กูมีอันตราบอลอยู่3ลูกพอบ่
มันก็ย่อง อะไรเงี้ย
นี่มันมุดเข้าต้นไม้
เจอรู้นี่เล่นมา
เอ้าเดี๋ยวใครมัน battle กับกูเนี่ย
อยู่ลงไปวีบอลแล้ว
ไอ้
ลึกลงไปดีดินแดนซาลอน
เอ้ย
แม่งมาทางบอสมาทาง
เอาเหี้ยบอลอยู่นู่น
เอ้ยแล้วทีมอยู่ไหนเอ้ยไอ้บอสตัวเล็กเดียวอยู่ไหนล่ะ
อ้าว
เอ้ยเมื่อกี้ได้นี่
มันอยู่ใกล้บ้านอ่ะมันอยู่แถวแถวไอ้นี่ไอ้อะไรวะเขาเรียก ไอ้ตรงข้างขวาบ้านอ่ะ
เฮ้ยมันจะดูว่าได้เลย
จากสวนอ่ะจากสวนนู่นนู่นอยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว ไอ้ติดไอ้แวน
อะไรวะ
ทั้ง
แม่ง
ไอ
ขึ้นตีสู้
ไอ้เหี้ยนี่วีบอลตัว
โอ้ซ้ำมึงจะซ้ำไหมความว่างกูทำไรวะ ไอ้เก้ยได้คอน
ไอ้เหี้ยวีบอล
เทนต์แหละ
เออกูได้คอนเทนต์แล้วเนี่ยคอนเทนต์จับไอ้โตโร่ <laughs> อุ้ย
นี่เหี้ยเดียวแตกเลยครับ
ตัวโคตรโอ้โหแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องทำไมนู่นอย่างควิกบอล
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ของที่บ้านแอปปี้คอร์ดก็ไม่ค่อยมีด้วยโอ้ my gosh มันอยู่ไหนไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เก้ยว่ามากู
เหล็กมันไปไหนแล้วไม่ใช่เหล็กมันไปไหนแล้วรัฐ
อยู่ในใจแล้วมั้ง
ไอ้ที่ทำไมโอ้โหมึง เดินทะลุไม้ซะด้วย ได้ battle ยังอ๋อ
ไหนก็ตีกู
ไม่ไม่ไม่ ไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ เว้ หายจริงนะเนี่ย
มันเยอะมันเออ
เออ
เออ
เรื่องมันเวลาแล้ววะ
เออ เมื่อมันถึงเวลาพี่โอมต้องไปทำไมยังล้าง
ไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีเลยอ่ะกูไม่เห็นวี่แววมันเลยอ่ะ
เที่ยวมา ที่ว่ามีเหตุผลในการขยันทำบอลแล้วกัน
<laughs> เออแล้วมีแอปเปิลล่ะ
เออเวลาตำนานเกิดจะได้แบบ รีบๆกันหน่อย
ไอ้เหี้ยใบโอมกลางบ้านเรามีสมาสันตา
โอ้ยหายไปแล้วแย่เกินเหลืองที่มันเผาแล้วเนี่ยไปปลูกได้ป่าวะ
ไม่ได้
แมงเป้า
ต้องเอาการไม่คิดล่ะ
เหมือนมึงเอาแมเมล็ดต้นเราไม้ไปตากแห้งอะมึงคิดว่ามันยังอีโตไหมวะ
โต ใครไม่โตแต่พี่โตนะ
หัวเลย
เดี๋ยวเมื่อไปเดี๋ยวเมื่อไป
ดีดี เดี๋ยวกูลงไปหารอแป๊บเพื่อน
ลงว่าว่าไปดิ
ว้าไปแหละ
มากูไปปลาเลย วิ่งบอลวิ่งว่าลูก
กราบดาบมากันดีก็
เออได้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 
เอาไว้เคลียร์อย่างมุม
พี่ไม่มีลุยเวต่อมีแต่เทก็ต่อ
เฮียกูตกใจไอ้ชีไม่ได้เกิดสำเร็จกูดูว่ากูจะมันกระเป๋าเลยล่ะ
แต่โบยมันตะปามันสีเขียวๆมาอ่ะ
เออ
มันสีม่วง
วักลีเต้วักลีเอาไปเลยเอาไปเลย
ไอ้เต้ไงกูกินเลเจนดารี่แต่เปล่าอีกก็เลยกูเริ่มแบบ
ๆเชื่อไหม ไอ้เกอร์เหมือนจำตะแกกู เออ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย Firestone กูเจอ Firestone
ว้าว
มึงเจอเฟิร์สวันเลย
ใช่เลย
เฮียเฟิร์สวันไฟเออร์สตูเนี่ยเลย
ชาวดาว
เอ้ยเจอแต่แรกอยู่นะ
เต้นละบัมบัมบัม
กูพูดดูแรกมันก็ยังโอมคอมเบตูมี่มันก็ยังโดน กูจะวงไม่
เอ้า
เฮ้ย
จริงไอ้กูโตกูจะเอามึงออกไปจากนอกโลก
ได้นะช่วงนี้ไม้ขาดแคลน
อะไรนะ
ซูแบท
ตัดไม้
วิแหลกเหล็กเหล็ก
ฮะ
ตัดไม้มั่งช่วงนี้ไม้ไม่ค่อยมี
ไม่มีที่กูที่ว่า
ไอ้ยังเมืองใหญ่นักจิเหรอ
เมืองใหญ่จริงกูเดินวนหลายรอบแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกูไปเติมไม้ให้กัน
เพียงพอว่าเราไม่มีเงินหมื่น
เอามาที่ได้กับพี่เต้
วันหนึ่งมาสองมาสามมาสี่
ได้ มันเอาหัวใจครับพ้องนี่ไม่ได้สร้างบ้าน
ไม่หน้าบ้านนี่มึงไม่อ้วนไง
เออ
6 โมงเช้าพระมาเพียงไม่ตื่น ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเรา part 2มา